ส่วนที่จังหวัดยะลาค่ะทางสมาคมผู้นำอิสลามชายแดนใต้ก็มีการจัดอบรมพัฒนาศักยภาพผู้นำอิสลามรุ่นที่ 4 เพื่อเป็นการพัฒนาสังคมให้เข้มแข็งค่ะ สมาคมผู้นำอิสลามชายแดนใต้ได้มีการจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการโครงการพัฒนาศักยภาพผู้นำอิสลามชายแดนใต้รุ่นที่ 4 ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างสมาคมผู้นำอิสลามชายแดนใต้ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนใต้และหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องค่ะเพื่อที่จะให้พัฒนาศักยภาพผู้นำอิสลามผู้นำศาสนาและก็ผู้นำท้องถิ่นในพื้นที่ได้มีความรู้ความเข้าใจด้านกฎหมายและมีภาวะผู้นำที่ทันสมัยสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพและสามารถพัฒนาสังคมได้อย่างเข้มแข็งและยั่งยืนค่ะ
ซึ่งงานนี้นะครับก็มีนายธีรวิทย์เทียนคโรธผู้อำนวยการกองส่งเสริมและสนับสนุนงานพัฒนาสอบต.เป็นประธานเปิดและก็ให้โอวาทแก่ผู้เข้าร่วมครับซึ่งก็ประกอบไปด้วยผู้นำศาสนาและก็ผู้นำท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้100 คน และก็ได้มีการเน้นย้ำนะครับถึงความพร้อมความสำคัญของการพัฒนาภาวะผู้นำเพื่อแก้ไขปัญหาและขับเคลื่อนเรื่องของสังคมให้เจริญก้าวหน้าครับ
นอกจากนี้ค่ะการอบรมก็เน้นให้ผู้นำนะคะได้มีความเข้าใจในสิทธิเสรีภาพและสิทธิมนุษยชนตามข้อกฎหมายและสามารถนำเอาความรู้ที่ได้รับนะคะไปถ่ายทอดให้กับผู้อื่นในชุมชนได้เพื่อเป็นการสร้างเครือข่ายผู้นำอิสลามในระดับท้องถิ่นและภูมิภาคให้มีความรู้ความสามารถร่วมกันสามารถที่จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมุ่งหวังให้เกิดการพัฒนาทรัพยากรบุคคลอย่างต่อเนื่องค่ะ